สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ โชคลาภและการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2568 นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม EP นี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ภาพรวมการงานในเดือนกันยายน 2568 ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางาน คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ภาพรวมการงานเดือนกันยายนเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่6ไม้เท้าค่ะ เดอะสตาร์นะคะ 10เหรียญค่ะ และเป็นไพ่3ถ้วย ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนกันยายน หมายมองว่าในเดือนนี้สำหรับใครที่ว่างงานอยู่ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองนะ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ในอนาคตสามารถที่จะสร้างความมั่นคงได้ให้กับคุณและครอบครัวนะคะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เป็นการเริ่มต้นเดือนที่ดีนะคะ ส่วนชาวพฤษขอโทษค่ะ ส่วนชาวมิถุนนะคะที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการ ทำเอกชน รัฐวิสาหกิจองค์กร หรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ มองว่าโปรเจกต์ที่คุณทำมานาน สิ่งที่คุณเริ่ม สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณทำนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน คุณปิดโปรเจกต์ได้เลยนะคะ เป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะคะ ก็จะสำเร็จลุล่วงนะคะ ได้เฉลิมฉลองแน่นอน คุณตั้งเป้าไว้เลยนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมในที่ทำงานก็ดีมากๆนะคะ บางคนก็อยู่ เขาเรียกว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ ที่คุณสบายใจ คุณอาจจะไปทำงานกับบริษัทหรือองค์กรที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ค่อนข้างที่จะ friendly ค่อนข้างที่จะ เอ็นดูคุณ ค่อนข้างที่จะมีน้ำใจให้กัน นะคะ ซึ่ง มันเป็นสภาพแวดล้อมในช่วงเดือนกันยายนที่อบอุ่นนะคะ ส่วนชาวมิถุนที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์จะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ในเดือนนี้นะคะ ปิดไตรมาสที่3ได้ดีมากๆนะ ปิดไตรมาสที่3ได้ดีมากๆ ภาพของความสำเร็จ ภาพของการเฉลิมฉลองนะคะ เป้าที่ตั้งไว้ รายได้ ผลกำไรนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวคุณอาจจะกำลังมองหาช่องทางในการขยับขยายเพิ่มเติมนะคะ ขยายสาขาหรือขยายองค์กรให้มั่นคงและยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น ก็เป็นแนวทางที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ใน part ของการเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงเดือนกันยายน 2568 เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Judgment ไพ่คิงถือดาบค่ะ 2ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Magician ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ภาพรวมการเงินในช่วงเดือนกันยายนถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่โฟลว์เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ยังมีความมั่นคง เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ ถึงแม้ว่าคุณจะ ติดขัดบ้างบางช่วงเวลานะคะ ก็ยังมีคนคอย support ก็ยังมีคนคอยเคียงข้าง ก็ยังมีคนคอย ให้คำปรึกษาในด้านการเงินได้ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ส่วนโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามหน้าไพ่ยังไม่ชัดเจนแบบ 100% ว่าคุณจะมีโชคนะ แต่ว่ามันจะเป็นโชคที่เขาเรียกว่าเป็นของขวัญของฝากของกำนัลเป็นลาภปากอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในเดือนกันยายน 2568 นะคะ ไพ่อยากจะบอกและเตือนเรื่องอะไรให้กับชาวมิถุนบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่4เหรียญนะคะ ไพ่เดทค่ะ Lover นะคะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนหนึ่งเลยคือ สุขภาพ ทั้งสุขภาพของตัวคุณเอง และสุขภาพของคนในครอบครัว นะคะ 2นะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมนะคะ 3นะคะ จะเป็น เรื่อง ของการวางแผนการเงิน การสร้างความมั่นคง หรือแม้แต่กระทั่งบางคนแบบยื่นกู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะให้รอบคอบในเรื่องราวของเอกสาร ให้รอบคอบในเรื่องราวของสภาวะความเสี่ยงบางคนลงทุนเนาะ นะคะ ต้องศึกษาความเสี่ยงให้ดี อันนี้คือไพ่ย้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน นะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2568 ไพ่อยากจะแนะนำการทำบุญเสริมดวงด้านใดนะคะ เพื่อที่จะเสริมกำลังใจนะ ให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนกันยายนค่ะ ไพ่ Strength นะคะ ไพ่ The Sun ค่ะ ไพ่ Justice ค่ะ และเป็นไพ่2ไม้เท้า ชาวราศี มิถุนลัคนามิถุนนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะ ในเดือนกันยายน 2568 เพื่อที่จะเสริมกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ค่าน้ำค่าไฟนะคะ การ เขาเรียกว่าบริจาคหลอดไฟ โซลาร์เซลล์นะคะ หรือพลังงาน ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นแสงสว่างเช่นเดียวกันก็ทำได้ 2 แสงสว่างทางการศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษา อุปกรณ์การศึกษา นะคะ หนังสือสมุดดินสอปากกา ชุดนักเรียนรองเท้านะคะ ถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ย อุปกรณ์การศึกษาต่างๆนะคะ ทำได้ตามกำลังที่คุณมี นะคะ จะทำกับโรงเรียนวัดก็ได้ จะทำกับโรงเรียนตามชนบทก็ได้ โรงเรียนใกล้บ้านก็ได้นะคะ หรือจะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ สัตว์พิการ มูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือสัตว์ โรงพยาบาล สัตว์นะคะ ทำได้เช่นเดียวกัน การให้ทาน การให้อาหารนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน การบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับ นอกจากการศึกษาแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเด็กเนาะ มูลนิธิเด็กอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาช่วยเหลือเด็กนะคะ ก็สามารถทำได้ ก็จะเป็นการเสริมดวง เสริมกำลังใจให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงเดือนกันยายน 2568 ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ